ไทย
ช่วงสุดท้ายแล้ว
กลับมา ช่วงสุดท้ายอย่างที่เรียนนะครับ เราจะพูดคุยกับคุณชวันบุญประกอบศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ AdTech Hub กันตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ คุณชวันสวัสดีครับ
คุณชวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโสพลสวัสดีครับคุณวันเพ็ญครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้น IPO ที่กำลังจะเตรียมเสนอขายให้กับนักลงทุน ก่อนอื่นให้คุณชวันแนะนำสำหรับ AdTech Hub ก่อนนะคะว่าให้นักลงทุนได้รู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับก็ AdTech Hub จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า AD นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นบริษัทเรียกว่าเป็นบริษัท IT นะครับอยู่ในเมกะเทรนด์นะครับโลกยุคดิจิทัลนะครับ
อืม
ค่ะ
อุตสาหกรรมที่เรา ทำธุรกิจร่วมด้วยนะครับคู่ค้าหลักก็เป็นอุตสาหกรรม telecom นะครับ
อืม
telecom ก็เป็นตัวแทนของเรียกว่าโลกยุคดิจิทัลที่พวกเราจับต้องได้อยู่กันในทุกๆวันนะครับถามว่าอะไรแน่นอน
อืม
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแท็บ
ครับ
อืม
มีกันทุกคนนะครับตั้งแต่เรียกว่าเด็กๆนะครับ
ค่ะ คนละหลายๆเครื่องด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับนี่เองก็คือเป็นธุรกิจหลักนะครับที่เราร่วมพัฒนานะครับ
<laughs>
solution นะครับให้บริการนะครับร่วมกับค่ายมือถือนะครับก็เติบโตไปกับปริมาณการใช้งานนะครับ
อืม
ครับผม
อ่ะ
จุดนี้เองผมเรียนอย่างนี้ครับจุดแข็งของโอกาสก็นะครับให้อยากมองว่าตัวซิมการ์ดเนี่ยเป็นเสมือนบัตร credit card
อื
อื
ใบหนึ่ง
ม
ม
นะครับ
ค่ะ
ประชากรไทยเนี่ยมีประชากรที่ถือบัตรเครดิตเนี่ยจำกัดเนื่องด้วยข้อจำกัดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ประชากรซิมการ์ดนี่โอ้โห coverage นี่
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดนะครับแล้วมีมากกว่าประชากรไทยอีกนะครับถ้านับหัวมากกว่า
ค่ะ
80% ของประชากรเรามีฉะนั้นธุรกรรมต่างๆที่บริโภคหรือว่า
อืม
ซื้อบริการ digital content ต่างๆผ่าน Carrier Billing หรือผ่านซิมการ์ดเนี่ย จุดนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่ทาง AdTech Hub ของเราเนี่ยร่วมให้บริการกับค่ายมือถือครับผม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นแนวโน้มของคนที่จะใช้จ่ายเงินผ่านระบบดิจิตอลที่ใช้เงินสดน้อยลงมันมีแต่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือเหตุผลที่เมื่อสักครู่คุณชวันบอกว่าแนวโน้มธุรกิจมันก็น่าจะเติบโตได้ขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วข้อจำกัดของการ
อืม
ใช้ carrier billing เนี่ยเรียกว่าต่ำมากเอาง่ายๆคือถ้าซิมการ์ดมีเงินหรือมีวงเงินเนี่ยสามารถ subscribe บริการซื้อสินค้าหรือแม้กระทั่งเช่าหนังนะครับอย่างช่วงเนี้ยที่ work from home กันใช่ไหมครับ home
ใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่
based learning ของเด็กๆใช่ไหมครับระบบบอกรับสมาชิกนะครับมีหนังเป็นเรื่องๆให้ดูเนี่ย
อืม
สำหรับหลายๆท่านที่ไม่สะดวกในเรื่องของการใช้บัตรเครดิตในการตัดเงินเนี่ยสามารถทำรายการผ่านซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือได้ทันทีเลย
อื
อืม
สามารถเช่าหนังดูอยู่บ้านปลอดภัยได้ด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ม ค่ะ
ครับ
แนวโน้มเห็นบอกว่าก็จะรองรับเรื่องของเหรียญดิจิทัลในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในแอปพลิเคชันชั้นนำที่ในสังคมเราใช้งานกันอยู่ใช่ไหมครับก็มีการซื้อ
ค่ะ
coin ซื้อ
อยู่แล้วอืม
ในนั้นใช่ไหมครับ รูปแบบต้องเรียนอย่างนี้ฮะของเราเนี่ยไปร่วม ขยายศักยภาพของตัว Carrier Billing หรือว่าการตัดเงินผ่านซิมการ์ดให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถซื้อพวกนี้ได้ง่ายขึ้น ข้อจำกัดน้อยลงนะครับ แล้วก็ทำรายการได้สะดวกขึ้นครับผม
ค่ะโอ้โฮแนวโน้มธุรกิจเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ
อืมอืมอืม แล้วมีอะไรที่เป็นจุดเสี่ยงเป็นความเสี่ยงที่ทางแอดเองต้องระวังบ้างไหมครับ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับ มุมของ AdTech เนี่ย
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับในอุตสาหกรรม telecom เนี่ยถ้าให้เห็นภาพนะครับ จะมีอยู่2ส่วน ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ กับซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ telecom เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ขยาย
อืม ครับ ครับ
network แล้วก็ coverage นะครับ งานฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นบริษัทผู้ให้ผู้ที่ผลิตแล้วก็ติดตั้งอาจจะเช่นเสาสัญญาณสายสัญญาณเป็นต้น แต่ในส่วนงานซอฟต์แวร์นะครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม telecom งานซอฟต์แวร์เองเนี่ยก็มีอยู่2ส่วน ส่วนที่เป็น front end software นะครับและ back end software นะครับ
ค่ะ
งาน front end software คืออะไร ก็คือแอปพลิเคชันที่พวกเราใช้ติดไม้ติดมือกันนะครับ
ครับ
มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่อง ความนิยมและไม่นิยม แต่ในส่วนงานที่
อืม
AdTech ของเราทำร่วมกับค่าย telecom เนี่ยจะเป็นงาน back end software ก็คือเป็นงานซอฟต์แวร์แพลตฟอร์ม
อืม
B2B เรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเรื่อง
อืม
จะได้รับความนิยมหรือไม่นิยมนะครับเป็น
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อืม
งาน B2B ครับผม
อืมอืมอืม
ค่ะ การที่เราจะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้ค่ะคุณชวันคะเราจะเอาเงินส่วนที่ระดมทุนเนี่ยไปทำอะไรกันบ้างคะ
หลักๆเลยนะครับ เราระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมี2มิติ
ค่ะ
มิติที่เรียกว่า เป็นนามธรรมคือเราได้ความน่าเชื่อถือกับคู่ค้า
อืม
อย่างที่เรียนผมทำธุรกิจคู่ค้าผมเนี่ยมีแต่โอเปอเรเตอร์รายใหญ่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับการที่เรายกระดับสามารถเข้าสู่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่นให้เขาว่าเราก็ถือว่าเป็นคู่ค้าที่มีมาตรฐาน
อืม
นะครับ
อืมใช่ค่ะ
อืม อืม
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็น
นามธรรม
นามธรรมเลยในเชิง
อืม
benefit ที่เราได้รับ ส่วนในเรื่องเงินทุนเนี่ยนะครับทางบริษัทก็จะนำไปขยายทีมงานนะครับแล้วก็จะต่อยอดงานในสิ่งที่เราถนัดจากค่าย telecom อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่งานของเราเป็น
อืม
B2B นะครับแล้วเราทำให้กับค่าย telecom ข้อดีหรือโอกาสคือค่าย telecom ทุกค่ายในประเทศไทยเนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่เขาเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นที่เรียกว่าเป็นระดับโลกที่ถือใน region นี้หลายประเทศ
ค่ะ
solution B2B ที่เราทำเนี่ยผมมองว่าถ้า success ในประเทศไทยเนี่ยการบอกต่อนะครับในระหว่างกลุ่มของแต่ละ telecom เนี่ยก็มีโอกาสสูง ซึ่งเราก็สามารถที่จะ export solution ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้บริการในประเทศภูมิภาครอบๆเราได้ด้วย
มากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อืม
ข้อเด่นผมเรียนเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
solution ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยกลุ่มบริษัท AdTech Hub ของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับเรียกว่าเขียนโค้ดกันเองตั้งแต่บรรทัดแรก
อืม โอ้โฮ
จน solution ให้บริการ
<chuckles>
ค่ะ
ฉะนั้นศักยภาพที่ถ้าเราได้โอกาสที่จะมาได้รับเงินทุนมาขยายทีมงานใช่ไหมครับแล้วรองรับงานที่จะขยายเพิ่มทั้งในประเทศและต่างประเทศในอุตสาหกรรมที่เราถนัดเนี่ยผมว่าเป็น opportunity อีกมากเลยครับ
อืมขั้นตอนตอนนี้ถึงไหนแล้วคะหลังจากที่เรายื่น
อืมอัน
filing กับกลตแล้วเราจะได้เห็นการขาย IPO เมื่อไหร่แล้วก็โอกาสที่จะกำหนดเข้าเทรดใน MAI ใช่ไหมคะเราเข้าตลาด MAI เมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอจะตอบอะไรได้บ้างเอ่ย
ข้อมูลที่มีนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังรอทางสำนักงานกลต approve filing นะครับ เรียกว่าน่าจะมีการแต่งตั้ง
ค่ะ
underwriter แล้วก็ทำการขายหุ้น IPO เนี่ย ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับผม
อ๋อเดือนน
อ๋อเดือนี้นี้อืมอืม
อ๋อต้องคอยติดตามนะคะ
อืม
ยินดีครับ
อืม
อืม
ตลาด MAI ก็เตรียมต้อนรับน้องใหม่
<laughs> คุณชวันคิดรู้สึกยังไงบ้างกับสถานการณ์ตลาดที่ตอนนี้ก็จะว่าไปมันก็เหวี่ยงพอสมควรกับการที่เรากำลังจะเข้า
<laughs>
IPO หวั่นไหวบ้างไหมหรือมั่นใจกับศักยภาพของตัวเองยังไงบ้างครับคุณชวัน
ครับ ผมเรียนพี่โสภณอย่างนี้ครับถ้าเราพูดถึงภาวะตลาดเนี่ยอาจจะมีผลกระทบจากเรื่องของ
ครับ อืม
โควิด
ครับ
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่โดยเนื้อแท้ธุรกิจของกลุ่ม ad ของเราเนี่ยอย่างที่ผมเรียนคือผมให้บริการเป็น B2B แพลตฟอร์ม solution ร่วมกับค่ายมือถือ
อืม
ประกอบการปี 2020 เรียกว่าเราก็ new high
อืม
นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่า
กำไร
new อัตรากำไรสุทธินะครับ เติบโตนะครับ เฉลี่ย 3 ปีเนี่ยมากกว่า 59%
โอ้
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ครับผมแล้ว
อืม
อืม
ยอดขายก็เรียกว่า new high
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ด้วยความที่
ค่ะ
อุตสาหกรรมของที่ผมทำเนี่ยแตะอยู่กับ megatrend ก็คือเรื่องของดิจิทัลเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับกับค่าย
ค่ะ
telecom นะครับ ฉะนั้นรูปแบบการให้บริการเนี่ยไม่ว่าจะมีภาวะฉุกเฉินใดๆเกิดขึ้นเนี่ยรูปแบบของการให้บริการลักษณะนี้ก็ยังเรียกว่ายังอยู่ในวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ตลอด
อืม ครับครับ
ครับ
แล้วการ
จุดนี้ผมก็เลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ
อืมแล้วยิ่งเราเป็น
ค่ะ
B2B ด้วยเนาะเป็น
ใช่
ใช่ครับ
ธุรกิจกับธุรกิจด้วยเราไม่ใช่ B2C ที่อาจจะต้องเอ๊ะกังวลว่าเอ๊ะกับคนจะมีกำลังซื้อแค่ไหนยังไงบ้าง
กำลังซื้อผู้บริโภคยังไงไม่ได้เกี่ยวกัน
สบายใจไปได้อีกเปลาะหนึ่ง
อ๋อยังไม่ได้ถามเลยว่าIPO กี่ล้านหุ้นคะสำหรับในครั้งนี้
เรา ครับผมเรา issue หุ้น IPO เป็นหุ้นใหม่ทั้งหมดนะครับจำนวน 40 ล้านหุ้นครับผม
40ล้าน
ที่ราคา
อืม
หุ้น
50 สตางค์ครับผม
ค่ะ
พา50สตางค์
แล้วก็นักลงทุนต้องถามด้วยว่านโยบายจ่ายเงินปันผลเป็นยังไง
<laughs>
<laughs> นี่ถามแทนนักลงทุนนะคะ
ครับผมเราระบุไว้ใน filing คือไม่ต่ำกว่า40%นะครับของกำไรสุทธินะครับแต่
อืม
อ่า
จาก track record นี่เราจ่าย เกิน rate นี้ตลอดเลย
โอเคโอเค อ่ะ
เดี๋ยวจะคอยติดตามนะคะคุณชวันค่ะ <laughs>
ได้ทำความรู้จักกันแล้วแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีความคืบหน้ายังไงอาจจะได้พูดคุยกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณคุณชวันนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่
ครับสวัสดี
ส
ะ
ครับขอบพระคุณ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับคุณชวันบุญประกอบศักดิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ AdTech Hub หรือว่า Ad อ่ะรอดูครับจะเข้าซื้อขายในตลาด MAI ตอนนี้ยื่นไฟลิ่งไปแล้วก็รอดูว่ากลต.จะ
อนุมัติแล้วก็คาดว่าน่าจะเสนอขายหุ้น
อนุมัติเมื่อไหร่
IPO ภายในเดือนนี้นะคะ
พฤษภานี้แหละพฤษภานี้แหละอ่ะเป็นข้อมูลประกอบครับการจะลงทุนกับหุ้นน้องใหม่ก็ควรจะต้องรู้จักกับธุรกิจของเขาผู้บริหารของเขาก่อนว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เอามาให้รู้จักอีกหนึ่งบริษัทนะครับ
สำหรับ ศึกษา ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ฝากอีกหนึ่งโครงการดีๆที่อยากจะเชิญชวน
โอ้จริง
ใช่ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด-19 ก็กระทบ
ทุกวงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงของการแพทย์การสาธารณสุของค์กรต่างๆถ้า